ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคการยิงประตูมาฝากเพื่อนๆนะ
Всем привет! Отличная футбольная погода у нас.
ผมลอง ใช้แล้ว
Надеюсь, команды сыграют не хуже.
โอเคครับ ใช้ดีเลย
Меня зовут Кирилл Чернавцев, и сегодня вместе со мной работает Константин Генич.
เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะ
У нас ожидает спорт высшего уровня, который однозначно никого не оставит равнодушным.
ผมก็ ใช้สักพักแล้ว ก็ดีเลยนะ ใช้ดี เลย ปกติเราจะยิงแบบปั่นใช่ไหมครับวันนี้เราจะไม่ปั่นนะ
Всегда приятно работать в атмосфере полного стадиона.
มาดูกันครับ ลุยเลย
Болельщики создают настроение игре, и у меня есть подозрение, что она получится что надо.
มา จับมือเพื่อน ไปไหน ค่อยๆดักไว้ครับ เฮ้ย
Арсенал снова с мячом.
อ้าว เสียฟาวอีก เฮ้ย ดักได้ไหม ไปดีอาร์ต
Мяч.
ดีอาร์ตไปครับ ไป แทงมา โอ้โห ย้อนหลัง ย้อนหลังแต่ยังได้ ไปครับ พี่ต่อ
Продолжает идти вперед.
ไป
А мяч уже у соперника.
ไม่ได้ครับ ก็คือเหมาะกับแผนที่เป็นปีกครับ
Жуан Капдевила.
ก็คือผมจะเล่นปีกแล้วก็
Бекхэм.
จะไม่ตัดมายิงนะ ครับ ก็คือจะเลี้ยงสุดเส้นนะครับ
Луис Диас.
แล้วก็ตบเข้ากลางหรือว่าตบย้อนมาแถว 2นะครับ
Мячом. Эйсебио.
ผมว่าใช้ดีเลยนะ ปกติเราจะตัดมาปั่นใช่ไหมครับ วันนี้เราจะไม่ปั่นนะ
Место для движения.
วันนี้เราจะ
Не удается удержать мяч Месси.
เล่นสุดเส้น นะครับปกติเราจะไม่ไปสุดเส้นนะ วันนี้เราจะมาสุดเส้นแล้วมา ไปครับ เหมาะกับแผนที่มีปีกครับ
Вот это да, вот это прием. Но все-таки защита сильнее в этом моменте, здорово сыграл.
ยังไปไม่ถึงเลย ไปไหนพี่ เฮ้ย ไม่ได้ฮะ
Месси.
จิ้ม
Есть поддержка здесь.
เอฟ ซีครับ เราค่อยๆดักทางไว้นะ เฮ้ย ได้ไหม โอเคสบายดักได้ครับ
Далглиш.
มาไดโต้
Разрядил он обстановку сейчас.
แทงไป ครับ ได้ไหม มาราโดน่า ถึงครับ มา ไป เดี๋ยวเราจะไปสุดเส้นนะครับ มา
Кевин Де Брюйне.
ไปไม่ได้ เราคืนเราเบิ้ลมาก่อนครับ มาสุดเส้นแล้ว ไหลเข้ากลางไปอย่างนี้ครับ ปั่น โอเค นะครับ เราจะเล่นสุดเส้นนะ แล้วก็ตบเข้ากลางนะครับ มาแล้วลูกแรกครับ
Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту.
แต่ลูกนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มา เฮ้ย ได้อีกไหม
Луис Диас.
ปกติมันจะตบกลับย้อนมาแถว2ครับ แถวจุดโทษนะครับ แล้วก็ยิงนะ มันจะสวยๆนะครับ ลูกเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มา เราดูใหม่ครับ ได้ไหม โอเค
Атака прервана, это потеря.
มาดูหน้า ครับ ไป จบครึ่งแรกครับ ก็นำอยู่ 1-0 นะ
Присматривались друг к другу в первом тайме, а победителя определят после перерыва.
มาเริ่มครึ่งหลังครับ
Судья дает свисток, и наш матч продолжается после первой половины встречи с минимальным преимуществом впереди Арсенал.
ไปเริ่ม ครับ ก็เหมาะกับปีก ที่มีความเร็วนะครับ คือไม่ต้องยิงดีก็ได้ครับ ขอแค่มีความเร็วนะ นี่ครับ ไปแล้วครับ มา นี่ ครับเราตบกลับมา
Идет с мячом к воротам. И это должен быть гол!
ติดครับ
Жуан Капдевила перехватывает пас.
เราจะไปสุดเส้นนะ ไปไหนพี่ โอ้ยเดินสวนพาเมอร์โอ้ยวิ่งตามไม่ทัน เฮ้ยพวดอย่าพวด โอเค ยังเหนียวครับ ยังนำอยู่ 1-0 มาเขาเอาจริงครับ เฮ้ยโอเคโขกทิ้งออกมาได้ อ๋อฟาวไหมจาน อ๋อลูกได้เปรียบครับมา ไปครับ เฮ้ยหลุดไหม โอ้โห โดนดึงไม่ฟาวอีก โอ้ยโดนโต้โดนโต้ ซาลิบาดักไว้ อย่าพวด เดซยี่อย่าพวดเฮ้ย ดักไปเพื่อนโอเคช่วยกัน มาครับเดโต้ มาค่อยๆมาครับไปไม่ได้ไปไม่ได้รอเติม ติดบล็อกครับ
Боковой мяч будут вводить. Замена у Арсенала.
มา
Кевин Де Брюйн. Александр Арнольд.
โอ้ไปไม่ถึงเส้นแล้วเนี่ยมาลูกนี้แหละมาเติมแล้วมาเลน่ามาครับไปเราจะไหลกลับครับผมซัดนี่ครับเราจะทำประตูแบบนี้ครับวันนี้นะ เราจะยิงแบบนี้ครับผม ปีกไม่ต้องยิงคมก็ได้ครับขอแค่มีความเร็วนะเนี่ยครับเราตบกลับมานะครับแถวนี้แล้วก็ยิงครับ นี่ครับสวยครับประตูแบบนี้ ใครที่ไม่ชอบตัดมาปั่นก็เนี่ยครับเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะ ก็ไม่ค่อยเห็นคนทำนะครับแบบนี้นะครับ ผมก็ลองทำแล้วมันก็โอเคนะครับก็ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยไม่ต้องตัดมาให้เสียเวลาครับเนี่ยไปสุดเส้นแล้วครับไปสุดเส้นแล้วตบเข้ามายิงโอ้โหชนเสา เกือบได้ มาตรงนี้โคกไม่ได้ ยิงโอ้ติดเซฟอีก เหนียวแท้ไป เตะมุมครับ ขอเล็งตำแหน่งก่อนนะโอ้ไม่ได้ครับอย่างนี้ มา น่าจะจบเกมแล้วครับนี่ เอายังไม่จบอีก โอเคครับจบเกมครับก็ชนะไป 2-0 นะ ก็มีลูก2นะครับที่สวยๆนะผมจะทำประมาณนี้ครับมาเดี๋ยวลองดูอีกสักเกมครับ อ้าวค้าง มาลุยต่ออีกสักเกมครับมาลองดู ก็เทคนิคนี้ผมว่าก็ใช้ดีนะครับผมใช้บ่อยนะครับช่วงนี้ก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆนะมาเกมนี้เจอแข็งครับ มีกุลลิต114มีบัตเทนนะมาเราก็ 4-3-3 แผนเดิมครับ มาลุยเลย ก็ปีกก็ไม่ต้องยิงคมก็ได้ครับขอแค่มีความเร็วนะวิ่งไปสุดเส้นแล้วตบเข้ามานะครับหรือตบย้อนมานะครับก็ใช้ดีเลยครับ มาลองดูอีกสักเกม ไปครับ เฮ้ยมีช่องไปแล้วครับ ไปดีอาร์ตไปครับสุดเส้นได้ไหม ไปครับสุดเส้น สุดเส้นตบกลับมายิงเน้นๆนี่ครับ ใช้ดีบอกต่อครับเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องโยกมาปั่นให้เสียเวลาครับ ไหลยิงเน้นๆไปเลย นี่ครับโล่งๆครับไหลมาแล้วซัดด้วยขวาเน้นๆลูกนี้ เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปครับ มาออกนำเร็วครับ
Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту.
มา เฮ้ย โคกโอเคดักไว้ได้ครับ
Жуан Капдевила.
มาดีอาร์ต
Мяч у Бекхэма.
เข้าไปแบ็คแฮม
Кевин Де Брюйне.
ต่อเดอะบอย มามาราโดน่าครับออกมาด้านขวามาครับ
С мячом вперед он идет.
เรา ไปสุดเส้นนะครับสุดเส้นแล้วไหลย้อนกลับมายิงนี่ครับ
Отлично разобрался в эпизоде. Его команда ведет уже два мяча.
ง่ายไหมเพื่อนๆง่ายได้นะครับ เอาไว้เป็น option เสริมก็แล้วครับในการเข้าทำประตูนะเราก็มี2 option ครับจะไปสุดเส้นก็ตบกลับมานะหรือจะหักตัดเข้ามายิงปั่นก็ได้นะครับ มาอีกแล้วครับไปอีกแล้วดีอาร์ตโอ้โหโดนดักไว้ได้ครับ ใช้เป็น option เสริมนะครับสำหรับการเข้าทำประตูนะ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูครับว่าจะทำแบบไหนนะบางทีบางคนเขาไม่ตามสุดเส้นนะครับ บางทีเขาอ่านว่าเราจะตัดมาปั่นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ตามสุดเส้นนะแล้วก็ไปสุดเส้นแล้วก็ตบเข้ามาได้ครับใช้วิธีนี้ได้นะ ก็ส่วนมากนะครับเขาก็จะตัดเข้ามาปั่นนะครับมาเราได้แล้วมาครับ อุ้ยแทงหลุดไหมไปแล้วครับดีอาร์ตไปแล้วครับไปแล้วชิปเบาๆข้ามคานไปนิดเดียว มา เฮ้ย โอลิเซ่เข้ากลางเขาเบิร์นเร็วครับ ไปไหนพี่ เฮ้ยเชนโอเคจิ้มไม่ได้โอ้โดนขวางครับ โอเคยังได้ฟาวครับ มา พี่คนนี้ก็ปวดหัวอย่างเดียวนะครับไปกินยาก่อนไหมพี่โอ้โหส่งสติกเกอร์ปวดหัวอย่างเดียวนะครับมาเรามาแล้วครับ ไปไม่ได้แล้วก็โยกโยกก่อนนะครับโยกโยกไปไปครับไปสุดเส้นสุดเส้น จ่ายติดบล็อกครับ มาเตะมุมนะ เนี่ยจุดนี้นะครับเอ้ยนี่ครับเต็มหัว ลูกเตะมุมก็เคยสอนไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูได้นะครับสูตรลูกเตะมุมนะ ผมก็ ทำประตูได้จากเตะมุมบ่อยนะครับก็เอามาแนะนำเพื่อนๆนะ เหมือนกับสูตรนี้ครับก็ผมก็ยิงได้บ่อยนะครับก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆนะ
Впереди Арсенал, у него весомое преимущество в счете.
มา ไม่ต้องหักมาปั่นให้เสียเวลาครับ เหมือนบอลสมัยก่อนนะครับ ก็คือสุดเส้นแล้วตบเข้ามานะครับ คือแบบ เทคนิคเบสิกเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนทำนะครับ
Марсель Десаи.
ผมก็ลองทำดูก็โอเคครับ ส่วนมากเขาจะ ยิงแบบปั่นนะครับ วันนี้ผมจะไม่ปั่นนะครับ ก็มาหักกลับแล้วก็ ยิงเลยครับ มา จะได้อีกสักลูกไหม ไปพี่ต่อ เฮ้ยโอเคยังได้ครับ มาพี่ต่อ ไหล ติดครับ
Мяч перехвачен.
มีเพื่อนรออยู่นะครับ 2-3 คนนะครับ ถ้าไหลผ่านมาได้นะ มาครับ ได้อีกครั้งเฮ้ย ไม่ได้ครับ ครึ่งหลังไม่ได้ยิงแล้วเนี่ย จ่ายบอลต่อบอล กันนะครับ แล้วก็ไปไม่ถึงพื้นที่สุดท้ายนะ มาสายตันแล้วเราโยกมาขวาบ้าง
Могла получиться, но не
เตโอก็ผ่านยากครับ เพราะว่าปีกมีความเร็วนะครับ ไอ้แบ็คครับ แบ็คซ้ายที่มีความเร็วนะ เตโอนะ ก็เลี้ยงผ่านค่อนข้างยากครับ ต้อง ใช้จังหวะชิ่งหรือเบิ้ลครับ ถึงจะผ่านได้นะ ถ้าตัวตัวนี่ผ่านยากครับ มา เฮ้ย หลุดมาแล้ว โอ้โห ย้อนหลังนิดเดียว
Теряет мяч Арсенал.
โอลิเซ่ โอ้ย ดิอาร์ตได้ครับ มา ขออีกสักลูกได้ไหมล่ะ มาเข้ากลางครับ เดอะบอย ออกขวามาครับ มาราโดน่า มาราโดน่าไปครับ สุดเส้น โยก อุ้ย หลบสองมาได้ ไหล ยิง โอ้โห ติดเซฟ ติดปลายมือ DKR ครับ เนี่ยครับ
Решил сделать замену и выпустить свежий.
ผมค่อนข้างชอบนะครับ ไอการทำประตูแบบนี้นะ ผมคิดว่ามันสวยดีครับ
Вратарь на месте, четко забирает мяч.
มันเป็นการเข้าทำที่ สวยงามนะครับ ผมค่อนข้างชอบเลย มา
Пошла последняя минута основного времени матча.
น่าจะจบแล้วมั้งครับนี่
Майкл Олисе.
โอเคครับ จบเกมครับ ก็ชนะไปครับ เกมนี้ 3-0 ก็สรุปก็เป็นเทคนิคที่ดีนะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ ก็เพื่อนๆก็ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ